สวัสดีนะคะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวแล้วแต่แม่ต่ายวันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้แม่ต่ายมีเมนูอาหารเช้าสำหรับเด็กๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ไปเชิญชมกันเลยนะคะก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ต่ายนะคะแล้วก็แม่ต่ายฝากเพจ Facebook ชื่อเพจสูตรอาหารทำกินได้ทำขายรวยของแม่ต่ายนะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยไปดูกันเลยค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็มีแป้ง น้ำผึ้ง ไข่ นม เบกกิ้งโซดากลิ่นวานิลาแล้วก็กล้วยนะคะ แล้วก็เนยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผสมกันนะคะผสมทุกอย่างให้เข้ากัน นะคะแล้วก็ ใส่นมใส่แป้งใส่นม ใส่ไข่ความจริงจะใส่ไข่ใบเดียวก็ได้นะคะแต่แม่ต่ายอยากใส่2ใบ <laughs> อยากบังคับให้เขากินด้วยอะค่ะเด็กๆ ใส่ไข่ไปเลย ใส่เนย ใส่ผงฟู แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาอันนี้คือแม่ต่ายใส่เพื่อประมาณว่าหลอกให้เด็ก รู้สึกว่ามันเหมือนขนมเนาะ <laughs> เด็กจะได้กิน แล้วก็ความจริงน้ำผึ้งน่ะใส่เวลาที่เราทำเสร็จแล้วก็ได้แต่อันนี้แม่ต่ายอยากให้มันมีความหวานน้อยนึงแม่ต่ายก็เลยเหยาะน้ำผึ้งลงไปช้อนชาหนึ่งนะคะ หลังจากนี้เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ ใส่กล้วยค่ะหรือถ้าใครไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่อันนี้คืออยู่ที่บ้านตอนนี้มันมีกล้วยที่งอมสุกแม่ต่ายก็เลยอยากใส่นะคะ แล้วจะพักไว้10นาทีหรือไม่พักก็ทอดได้เลยนะคะไม่เป็นไรไม่ผิด ตอนทอดก็ทาเนยในกระทะนะคะทาแล้วก็เช็ดออก อันนี้แม่ต่ายจะทำแผ่นใหญ่หน่อยแม่ต่ายใส่2ทัพพีนะคะ โอเคแล้วก็เหมือนว่าทำให้เขา ติดด้านข้างด้วยค่ะทำให้เขาเป็นแผ่นบางๆเนาะ ทำให้เขาติดข้างๆแล้วก็ปิดฝาค่ะ แป๊บหนึ่งประมาณ1นาทีแล้วเราก็เปิดนะคะก็จะได้ประมาณนี้แล้วเราก็แซะๆแล้วก็กลับด้านค่ะ สูตรนี้ง่ายง่ายค่ะ คือคุณย่า คุณแม่คุณสามีเขาสอนทำนะคะ เขาบอกว่าทำให้หลานเขากินนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้ว อันที่สองก็เราจะไม่ทาเนยในครั้งที่สองก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเพราะเขายังมี ความมันของเนยอยู่นะคะ ไม่เป็นไร นี่ค่ะ แล้วก็ได้ เขาก็ยัง จะไม่ติดกระทะนะคะ จะยังเหมือนเดิม ประมาณ 2-3 ครั้งทาเนยครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ปิดไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ได้แล้วนะคะ อันนี้ไข่2ใบ อันนี้แม่ต่ายทำได้ ประมาณ4ใบ 4แผ่น 4แผ่นใหญ่นะคะ 4แผ่น 5แผ่นนี้แหละ ประมาณนี้แหละ นะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้คือได้แล้ว ตอนนี้เราก็จะไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ เสิร์ฟนี้คือแม่ต่ายจะใส่น้ำผึ้งอะค่ะ แม่ต่ายจะเอา คือกล้วยเยอะค่ะที่บ้านตอนนี้สไลด์กล้วยวางข้างเขาด้วย แล้วก็กินกับแยมอะค่ะ ให้เด็กๆกินกับแยม แล้วก็โรยด้วยน้ำผึ้งนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วไปเสิร์ฟกันเลยจ้า เห็นวิธีการทำแล้วเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปทำให้ลูกหลานที่บ้านทานนะคะ วันนี้แม่ต่ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ต่ายนะคะ แล้วก็แม่ต่ายฝากเพจ Facebook นะคะ ชื่อเพจสูตรอาหารทำกินได้ทำขายรวยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ